ครับ วันนี้ผมพามาแอ่วเซ็นทรัลนะครับ เซ็นทรัลเชียงรายเนาะ พามาชมงานศิลปะนะครับ งานศิลปะเป็นวาดรูปนะ รูปภาพนะครับ สวยมากเลย คนที่มีอารมณ์เป็นศิลปินนะครับ จะชอบนะครับ เป็นรูปวาด วาดรูปนะครับ เหมือนเป็นบ้านชาวเขาหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะเป็นรูปวาดบ้านชาวเขานะครับ หรือว่าคนโบราณนะครับ สวยมากเลย เป็นรูปบ้านแบบโบราณนะครับ แบบคนสมัยโบราณนะ พื้นที่ทำงานศิลปะผู้ใหญ่ในการลงคอร์สเรียน รูปสวยมากครับ รูปภาพ เขากำลังนั่งวาดรูปนะครับ ไปถ่ายเขา ถ่ายเขากำลังนั่งวาดรูปนะ ครูบาบุญชุ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านแบบโบราณนะ บ้านทรงโบราณ มีรูปให้ดูเยอะมากครับ คนที่ชอบดูรูปภาพเนี่ย โอ้โห เพลินเลยครับเนี่ย ใครชอบดูรูปวาดนะครับ เพลินเลย นั่นนะ รูปวาดเยอะมากเลย ฝีมือไม่ธรรมดาครับเนาะ ดูไม่หวาดไม่ไหวครับ เยอะมาก เยอะจริงๆ นะครับ เยอะมากเลย กำกึดเฮา มันเป็นภาษาเหนือนะครับกำกึดเฮา ไม่รู้อะไรห้อยเต็มไปหมดนะ ใบไม้ก็มีครับ ใบไม้ผลไม้หมากไม้ หมากเคี้ยวก็มีครับ มีสปะจริงครับนะโอ้โหสปะ ไม้งามโอท็อปเชียงราย อันนี้เป็นนกไม้ครับนกไม้ โอ้โหห้อยเต็มไปหมดเลยนกไม้ มีสปะนกกับสารพัดนกนะ อันนี้เป็นปูนหรือเปล่าเนี่ยข้างล่างเนี่ย ล่างนั้นเป็นปูนนะ ไม่ใช่เป็นปูนครับไม่ใช่ไม้อะเป็นปูนนะ ปูนปั้นเนาะ เป็นปูนปั้นนะครับไม่ใช่ไม้ ส่วนนี้เป็นของโบราณนะครับ ของเก่าครับของเก่าของโบราณนะ เป็นอะไรบ้างไม่รู้นะของเก่าเท่านั้นนะ ของโบราณทั้งนั้นเลยนะครับ หีบสมบัติโบราณก็มีนะครับนะนู้นนะครับอันนี้เป็นหีบสมบัติโบราณนะ โต๊ะโบราณ เยอะมากเลยของโบราณเยอะมาก มีสารพัดเลยแหละ พิมพ์ดีดโบราณก็มีนะครับเนี่ย จากโบราณก็มีกาน้ำร้อน โอ้ของทุกอย่างคือเป็นของโบราณหมดเลย พิมพ์ดีดโบราณนะ ใครชอบดูของโบราณต้องมาที่นี่ครับเซ็นทรัลเชียงรายครับ อันนี้เป็นรถเข็นเด็กโบราณนะครับเนี่ย รถเข็นเด็กแบบโบราณนะครับ โอ้โห นี่น่าจะเป็นวิทยุนะครับ วิทยุโบราณ ไม่ใช่วิทยุเป็นเครื่องแผ่นเสียง เครื่องเล่นแผ่นเสียงแบบโบราณนะ